Time ค่ะ เวลา เวลาปกติแล้วเป็นคำนาม Timeless แปลว่า ตลอดกาล ไม่สามารถนับเป็นเวลาได้ ตลอดกาล Understand ครูอยากได้ prefix คือ mis ค่ะลูก misunderstand ก็คือเข้าใจผิด คำนี้เป็น verb นะคะ เข้าใจผิด understanding คือความเข้าใจ understand เฉยๆเป็น verb ค่ะ understandable เข้าใจได้ understandably อย่างเข้าใจเลย television ปกติแล้ว vision เป็นการมองเห็นค่ะ ครูใส่ tele เข้าไป tele ระยะไกลใช่ป่ะ television คำนี้เป็นนามนะคะ ทีวี วัคซีน คำนี้มาแล้ว vaccine ปกติแล้ววัคซีนถ้าฉีดวัคซีนเรียก vaccinate เป็น verb ค่ะ เมื่อวานไปโรงพยาบาลมา แมวกัดก็ไปฉีดวัคซีนมาเพิ่ม ได้พิษสุนัขบ้ามาสองเข็ม กับ เอ่อ อะไรอะ บาดทะยักอีกเข็มหนึ่ง เพิ่งฉีดซีโนแวคไปเมื่อวันที่ห้า วันที่เก้ามาจัดอีกสามเข็ม อยากโดนแทง อยากโดนช้อนแกง อยากโดนช้อนแกง ล้อเล่น ค่ะ ต่อด้วยคำว่า white write แปลว่าเขียน rewrite แปลว่าเขียนใหม่ค่ะ ใส่ re เข้าไป เขียนใหม่ Wear ครูใส่ under เข้าไปค่ะ underwear wear แปลว่าใส่ อ่ะ อันนี้เป็น verb เนาะ underwear เป็นคำนามค่ะ สิ่งที่อยู่ใต้กางเกง ก็คือ กางเกงใน กางเกงใน wide wide กว้าง width ความกว้าง widen ทำให้กว้าง Wide เฉยๆเป็น adjective ค่ะ widely อย่างกว้างขวาง ตัว e ด้วย
ครูคะ
ค่ะ
คือตอนเนี้ยภาพกับเสียงครูมันไม่มันไม่ทับกันนะคะคือเหมือนภาพมันชัด ไม่ มันเป็นตรงเป็นด้วยอะค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยว เอ่อ จะจบแล้วลูก เหลืออีกสามคำ เดี๋ยวครูอัพคลิปไว้ให้ใน YouTube สามารถไปดูย้อนหลังได้
ได้ค่ะได้
แต่เอ่อ ก็อธิบายวิธีการไว้แล้วเนาะว่า ว่าทำยังไง ครูขอคนละสามคำค่ะลูก
ค่ะ
ทำได้เนาะ อ่ะ มีเหลือคำว่า wave ที่แปลว่าคลื่นค่ะ weight ที่แปลว่าน้ำหนัก แล้วก็ yellow ที่แปลว่าสีเหลือง เหลือสามคำแค่นี้ เสร็จแล้ว มีคำถามไหมคะ ถ้าไม่แน่ใจ เอ่อ เด็กๆตีตารางเลย ตีตารางวิธีการส่งงานนะ ทำเหมือนเดิม ตีตารางแล้วเลือกมาแค่สามคำ จะใส่สมุดใส่โน้ตถ่ายรูปมาหรือแคปจออะไรก็ได้ได้หมดเลยเหมือนเดิม โอเค แล้วก็ส่งวันไหนหรอ ขยันก็ส่งได้เลย แต่ว่าครูอยากได้ภายในสัปดาห์หน้า เพราะว่าสัปดาห์หน้าครูจะลงคะแนนแล้ว ส่วนคะแนนสรุปเดี๋ยวหกทับเจ็ดเดี๋ยวส่งให้น่าจะภายในวันนี้ค่ะ น่าจะทัน โอเคบอ Do you have any question? เดี๋ยวลองไปทำดูก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าไม่แน่ใจส่งรูปมาให้ดูแล้วเดี๋ยวครูดูให้ โอเคนะ บอมีคำถาม
แคปของใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า เอาตอนนี้ไปเลย โอเค อยู่ในโน้ตกลุ่มแล้วนะคะ ไปเลือกดูได้เลย ส่วนใครที่อยากได้ไฟล์ เดี๋ยว เดี๋ยวครูเอ่อเซฟเป็น พี ดี เอฟ ไว้ให้ในกลุ่มแล้วกัน ถามอีกค่ะ มีคำถามอีกไหมจ้ะ เลือกอะไรนะลูก อืม เด็กๆคุยกันในกลุ่มได้เลย เดี๋ยวครูเช็คเองว่าคำนี้ซ้ำเกิน ซ้ำเกินห้าคนแล้วให้ไปเลือกคำอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องให้สิทธิ์คนที่ส่งก่อน เด็กๆคุยกัน เอาแต่ถามว่าซีเรียสไหมก็ไม่ซีเรียสหรอกจะได้ฝึกแยกคำ เฉยๆ กังวลไหมเนี่ยลูก เหนื่อยไปหนักไปบอกได้นะคะ คุยกันได้เด้อ อ่าโอเค งั้นถ้าไม่มีคำถามแล้ว เชิญได้เลยค่ะเนี่ยถ้ามีอะไรก็ทักมาในไลน์ได้เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ